โอ้เกมบนเวทีมันเป็นยังไงบ้างครับน้องเล่าให้ฟังหน่อย
ยกแรกเตะเขาไม่ไปครับ ใหญ่ครับเตะก็เล่นเองครับก็เลย เอาอะไรดีว่าก็แทงเข่าดีกว่าแทงเข่าฟันศอกไม่ได้ลุ้นหน่อยก็ขยับเดินยกสองเดินตัวไปมาก็กระเด็นนะครับ แล้วยกสามดีได้ช่วยหน่อยเดินฟันศอกเขาเดินศอกพอดี
เรามั่นใจอาวุธไหนบ้างมียกไหนที่กดดันสุดๆไหมน้อง
หมดยกแรกครับเพราะว่า เราเตะเขา มันแน่นครับมันใหญ่เตะไปแล้วเรา ไม่ขยับเลยครับมันก็เลยแบบก็จะเอาอะไรแทงเขาทำอะไรเขาดีเพราะว่าเตะไปก็ เขาไม่มีอาการเราก็เด่นอยู่คนเดียวครับมันก็เลย
เพราะว่าความใหญ่ความยาวของเขาใช่ไหม
ไม่ครับเขา
ความใหญ่ความ
ใช่ครับน้ำหนักเขาเยอะน้ำหนัก
หนาความ
ยกแรกเราเห็นคะแนนไปทางด้านฝั่งเขานี่เรากังวลตกใจไหมครับ
คิดว่าผมแพ้ไปยกแรกเพราะว่าผมเตะไปเตะกันมาแหละผมกระเด็นนะครับผมเป็นคนกระเด็นผมก็
ทีต่อที
ใช่ครับ
แรงเสียดทาน
ใช่ครับผมกระเด็น
และยกสองทีมงานพี่เลี้ยงว่ายังไงครับ
เดินตีเข่าดีกว่าตีเข่าฟันศอกก็ขยับก็แทงเขาได้หลายดอกอยู่ยกสามเขาโดนศอกเขาเริ่มจะยอมแล้วก็หาโอกาสฟันศอกก็โดนศอกคนเดียว
เดซ่ามาเป็นไงบ้างวันนี้ครับ
บอกตรงว่า เอาเปรียบครับน้ำหนักไม่ลดเลย
อ๋อก่อนหน้านี้เขาเกินประมาณกี่ปอนด์เนี่ย
มาสอบ7 ปอนด์นะครับ
7 ปอนด์
ครับลดให้ผม2 ปอนด์ลงทำเหลือ5 ปอนด์ทำไม่ไหวเลย ที่แรกผมว่าจะไม่ต่อยผมจัดเพราะต่อยเถอะเป็นรายการใหญ่ผมก็ สุดท้ายพวกแฟนมวยเขามาดูเยอะครับผมก็เสียดาย
ต
เราไม่ได้ลุ้นมาลงโบนัสอะไรเงี้ย
รงนี้มันก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกมยกแรกมันอึดอัดแบบนี้นะ
ใช่ครับกระเด็นครับ ที่จริงอ่ะ มันเมื่อวานทำ159เสร็จแล้ววันนี้เขาต้องมาสอบ161เพราะว่าห้ามเกินมากกว่าอะไรเนี่ยแหละครับเห็นเขาบอกแต่ว่าเขามาแบบไม่สอบเลยเขามา77 โลอ่ะผม74 73 74ผมก็
6-7 ปอนด์นี่มัน
77 โลครับ
ประมาณ 6-7 ปอนด์นะ 6-7 ปอนด์
ครับผมกินขึ้นมาแค่74 70 74ถือว่าเยอะเลยครับ74ไปชั่งตอนนี้อาจจะเหลือ73เลย
แต่ว่าวันนี้เราก็ฝ่าอุปสรรคกลับมาชนะน็อกได้นะน้อง
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็
รู้สึกไงบ้างตอนนี้ครับ
กดดัน เรื่องความใหญ่ครับ หรือว่าเราสูงกว่าเราอาจจะดูเหมือนไม่ใหญ่ครับแต่ว่าน้ำหนักเราน้อยผมเป็นคนตัวเล็กบางครับดูโครงสร้างบาง
สภาพร่างกายเดินทางมาถึงตรงนี้มวยรอบไฟที่2ครับเป็นไงบ้างน้อง
ครับ ก็โอเคครับคิดว่าน่าจะ พยายามทำผลงานให้ดีครับน่าจะเข้ารอบให้ได้ครับ
ตอนนี้เรา เรียกความมั่นใจให้ตัวเองได้แล้วตอนนี้คิดแผนยังไงต่อไปในไฟต์ต่อไปครับน้อง
ครับ ไว้ต่อไปก็คงต้องทำคะแนนให้ได้มากๆครับเพื่อเข้าคะแนนให้ เข้าได้เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่ะสุดท้ายธนัญชัยจากจังหวัดร้อยเอ็ดใช่ไหม
ครับ
พูดอะไรกับชาวร้อยเอ็ดและก็แฟนมวยทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์เรา
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ผมก็เต็มที่ครับถึงอาจจะบ่ค่อยดีไหนอาจจะมีกระเด็นกันบ้างนะครับแต่ว่าก็เต็มที่ครับ
ครับยินดีกับชัยชนะวันนี้ครับน้อง